สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาแล้วเด้อท่านผู้ชม คลิปนี้แอดมินหนูน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาตามลาวพัฒนา อาจารย์ต้อยนำโชค แล้วกะพ่อจ่อยเด้อท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เข้า 89 ตรงๆ เนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่คอมเมนต์ขอเบอร์โทรอาจารย์ต้อยเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยทักหาอาจารย์แล้ว ก่อนที่หนูน้อยสิมาอัดคลิปเนาะค่ะเนาะ อาจารย์บ่ทันตอบกลับมาอยู่ท่านผู้ชม หนูน้อยก็ถ่า ถ่าโดน อาจารย์บ่ทันได้ตอบกลับมาอยู่ หนูน้อยก็เลยมาลงคลิปก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวงวดหน้าจั่งเอาเบอร์โทรอาจารย์เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอาจารย์อ่านไลน์ อาจารย์คงสิเห็นท่านผู้ชม คลิปนี้บ่ได้เบอร์โทรเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าหนูน้อยฟ้าวมาอัดคลิปท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาอาจารย์ต้อยเข้าไปที่ 89 เด้อค่ะเด้อ สำหรับท่านใดถืกยินดีนำเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ ก่อนจะไปรับชมแนวทาง เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม ฝากแน่เด้อค่ะเด้อ มักชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำท่านผู้ชม งวดนี้อาจารย์ต้อยมีแนวทางเลขสามตัวให้นำเด้ท่านผู้ชม เลขเด่นจับวิน 9 0 1 2 3 นะคะ อันนี้เลขเด่นจับวินเด้อท่านผู้ชม ต่อมาสิเป็นเลขจับคู่ จับคู่ อาจารย์จับคู่แม่นเด้อท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา 90 91 92 01 02 และ 23 นะคะ อาจารย์จับคู่ชุดสองตัวมาหกคู่เด้อท่านผู้ชม แล้วก็สิมีชุดสามตัวให้นำเด้อค่ะเด้อ สามตัวสี่หางนะคะ เน้นเจาะ 01 02 03 ต่อมาชุดสามตัวท่านผู้ชม สามตัวมีสี่คู่ อาจารย์วางให้งวดแรกเด้อท่านผู้ชม สำหรับชุดสามตัว สามตัวจะมี 290 290 291 292 293 อ่ะ ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เลขวิน 90123 เดี๋ยวท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา เลขวินอาจารย์ 789012 เลขออก 994 เนาะท่านผู้ชม หนูน้อยลืมเบิ่ง นึกว่าสามตัวแตก เลขบนออก 994 ท่านผู้ชม งวดนี้ท่านผู้ชม เลขวิน 90123 นะคะ จับคู่มี 90 91 92 01 02 23 เน้นเจาะเด้อท่านผู้ชม 01 02 23 คือเน้นเจาะนะคะ ชุดสามตัวมี 290 291 292 และ 293 นะคะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อต่อมาสิเป็นแนวทางของพ่อจ่อยเด้อค่ะเด้อ ของพ่อจ่อยงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม หลุดนะคะ คุณพ่อคุณแม่สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะเลขเด่นหลุดเด้อท่านผู้ชม เด่น012บ่แม่นหนูน้อยโปรโมทหลายพดปะท่านผู้ชม เลขเด่นแม่นๆพ่อจ่อยนะคะเนาะ หลุดท่านผู้ชม จับคู่ หลุด เลขดับบนท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อค่ะเด้อสำหรับเลขดับแต่ก่อนพ่อจ่อยเพิ่นให้เป็นดับบนล่างแม่นบ่ พ่อจ่อยงวดที่ผ่านมาพ่อจ่อยให้ดับบนอย่างเดียวเด้อท่านผู้ชม เบิ่งเด้อท่านผู้ชม ดับบนอย่างเดียวนะคะงวดที่ผ่านมาผ่าน งวดนี้ท่านผู้ชม งวดนี้ก็ดับบนอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อดับบนเท่านั้นนะคะ ไม่เกี่ยวกับล่างเด้อท่านผู้ชม เด่น012 จับคู่มี04 07 09 24 27 29 14 17 19 ดับบน 1 นะคะ ดับบน คือ 1 ดับบนอย่างเดียวเด้อท่านผู้ชม ดูดีๆนะคะ ดับบนอย่างเดียวเด้อท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแนวทางลาวพัฒนาพ่อจ่อยท่านผู้ชมพ่อจ่อยกับอาจารย์ต้อยนะคะ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแนวทาง พ่อจ่อยกับอาจารย์ต้อยเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับท้ายคลิปนี้แอดมินหนูน้อยฝากไว้คือเก่าเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่จะสั่งกาแฟยาสีฟันเนาะค่ะเนาะกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนกับเขาจะงมนะคะ โมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณนะคะ ส่วนเขาจะงุ้มบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่น ปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขา มือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะ ปวดตามข้อตามเข่าเด้อท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นยาสีฟันนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆเด้อท่านผู้ชม ปวดเหงือกบ่อยๆ เสียวฟันบ่อยๆ ลูกเล็กเด็กแดงที่ ปวดฟันฟันผุบ่อยๆเด้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องลองมาสั่งยาสีฟันนำหนูน้อยไปใส่เด้อท่านผู้ชม การันตีหนึ่งหลอดเห็นผลแน่นอนนะคะ หลอดใหญ่เด้อท่านผู้ชมบ่แม่นหลอดน้อยเด้ หลอดใหญ่มากนะคะ ขนาด 160 กรัมนะคะ ราคา 190 บาท 2 หลอดส่งฟรีนะคะ กาแฟ กล่องละ 260 บาท บรรจุในกล่อง 15 ซองนะคะ 2 กล่อง 520 บาท ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยเด้อท่านผู้ชม ตอนนี้แอดมินหนูน้อยของดเก็บเงินบริการปลายทางเด้อท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจ แอดไลน์สั่งซื้อหรือโทร 0926325513 นะคะ เอาคลิปนี้แอดมินหนูน้อย ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะเด้อ ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ